สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการก้าวทันโรคกับชีวโมเลกุล รายการสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพเพื่อคนรักสุขภาพค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ รวมถึงแนวทางในการรักษาด้วยแพทย์ทางเลือกแบบชีวโมเลกุล เซลล์ซ่อมเซลล์ที่ไม่ใช่สเต็มเซลล์ ช่วงสุขภาพดีฉลาดคิด สนับสนุนโดยไวทาลีน ผลิตภัณฑ์องค์รวมเสริมสร้างซ่อมแซมอวัยวะให้แข็งแรงทั้งตัว
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้เราก็มี กรณีศึกษาตัวอย่างนะคะ ซึ่งก็ได้ทำการรักษาด้วยวิธีการของแพทย์ผสมผสานนะคะหรือการแพทย์ชีวโมเลกุล ก็เราก็ได้ทำการเสนอ กรณีตัวอย่างมาเป็นจำนวนมากมายก่ายกองทั้งนี้ก็เพื่อที่จะเน้นหรือเพื่อให้การให้ให้ความรู้แก่ท่าน ผู้ชมทั้งหลายนะคะที่ ยังไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่ทราบว่าไอ้การแพทย์ทางนี้เนี่ยเขา สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรที่ ที่ผู้ป่วยเนี่ย รักษาไม่หายมาเป็นเวลาบางคนก็สิบกว่าปี บางคนก็ สามสี่ ปี นะคะ ข้างๆนี้ท่านเนี่ยคะคือผู้ป่วยคุณถาวรนิมวัฒนากุลและคุณกุณพร นิมวัฒนากุลซึ่งเป็นศรีภริยาของคุณถาวรคือช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ติดตาม การพัฒนาการของอาการป่วยที่ดีขึ้นเป็นระยะระยะฟังฟังจาก ศรีภริยาเธอเองดีไหมคะเชิญเลยนะคะช่วยเล่านะคะว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเมื่อปีห้าสามใช่ไหมคะ ก่อนที่จะมารักษาเนี่ยมีอาการอย่างไรแล้วเรามารักษาเป็นเวลาจำนวนนานเท่าไหร่และดีขึ้นแค่ไหนนะคะ
ค่ะก่อน
เชิญเลยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ค่ะ คุณถาวรเมื่อปีก่อนปีห้าสามเนี่ยเขาจะมีจะเป็นอาการที่เท้าก่อนนะคะที่เท้าซึ่งเขาจะเป็นแผลคล้ายๆกับคนเป็นเบาหวาน นะคะเป็นแผลอักเสบเรื้อรังเลยแล้วก็เนื้อจะ เนื้อจะไม่ค่อยไม่ไม่ปิดนะคะไม่ไม่มีเนื้อมาปิดที่แผลนะคะ
แผลแบบ
รักษามาเอ่อตอนก่อนจะมาที่นี่รักษามาหนึ่งปีเต็มๆพอมีเนื้อเยื่อขึ้นมาเนื้อก็จะยุ่ยแล้วก็เป็นแผลต่อแผลจากเดิมแผลเท่ากับเม็ดถั่วเนี่ยค่ะกลายเป็นเท่ากับเหรียญบาท
ค่ะ อือฮึ
นะคะเหรียญห้าสิบตังค์เลยแผลใหญ่ถึงขนาดนั้น
อือฮึ ค่ะ
แล้วทำอาการก็คือความที่เขาเจ็บปวดทำให้เขาเดินไม่คล่องก็ตอนนั้นเข้าใจว่าเป็นแค่อาการตรงนี้ นะคะ เอ่อมาสงสัยว่าเขาเป็นเอ่อความจำเรื่องความจำไม่มีมาเนี่ยก็คือหลังจากที่เขาหกล้ม เขาหกล้มไปแล้วก็พอไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก็พบว่า เอ่อเขา
มีเส้นเลือดตีบตัน
เส้นเลือดในสมองอุดตัน
ตัน
มีมีก้อนเลือดไปอุดตันอยู่
อือฮึ
ซึ่งคุณหมอก็ก็บอกว่าอันนี้ก็มีผลทำให้เอ่ออาจจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการสั่งการทำให้เขาจะจำพอเขาพูดไปปั๊บเดี๋ยวเขาก็จะลืมพูดปั๊บก็จะลืม นะคะแล้วหลังจากพอเขาหกล้มไปอีกครั้งหนึ่งก็คือความจำ
เออเขาเรียกอันนี้เกิดจากการเรียกว่าเส้นเลือดอุดตันแหละนะคะ
คือ ไม่ไม่มีอีกเลย ค่ะ
ไปอุดตันตรงตรงจุดสมองที่เกี่ยวกับความจำ
ค่ะ
นะคะการสั่งการนะคะการความจำอันนั้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ทำให้อาการเลยเอ่อผสมผสานกันมากขึ้นอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เอ่อ จำได้ว่าเมื่อเมื่อปีห้าสามเนี่ยนะคะ เมื่อห้าปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ที่ที่มาเนี่ยก็เราก็เฝ้าดูกันอย่างตื่นเต้นนะคะ
ค่ะ
จำได้ว่าเจ็ดวันผ่านไปก็เริ่มจำเนื้อเพลงได้
ใช่ค่ะ
นะคะร้องเพลงเป็นระยะระยะเราก็ให้เขาต่อเพลงนะคะ
ใช่ค่ะ
จากนั้นแล้วก็รู้สึกว่าช่วยตัวเองได้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วแผลก็ก็หาย
แผลเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเริ่มมีความหวังเลยแล้วค่ะ
เริ่มหายขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ค่ะ
จบคอร์สก็คือแปลว่าแผลนี่หายหมด
แล้วก็ ค่ะ
ช่วงที่ความจำมานี่แผลก็หายด้วยอันนั้นนะคะคือแผลหายก่อนแล้วก็ความจำก็กลับมา
ด้วยกัน เนี่ยค่ะก็คือการการการแพทย์ที่ใช้การแพทย์ชีวโมเลกุลเนี่ย ทฤษฎีด้วยการเซลล์ซ่อมเซลล์นะคะ คือใช้เซลล์จาก เนื้อเยื่อของสัตว์มาซ่อมเนื้อเยื่อของคนแต่กรณีของคุณถาวรเนี่ยนะคะ เราก็ค้นพบว่า ค้นพบว่าคุณถาวรเนี่ยสาเหตุที่เป็นแม้กระทั่งจะเป็นผิวหนังหรือเส้นเลือดอักเสบนะคะหรือหรือเป็น ประสาทอักเสบนี่ก็มีส่วนหนึ่งคือเกิดจากการที่คุณถาวรเป็นภูมิคุ้มกันตัวเองทำร้ายตัวเองในระดับของตรงนี้ก่อนคือเส้นเลือดตามตัวนะแล้วตอนหลังก็คงจะไป เอ่อ เอ่อ ลามไปถึงตรงของสมองกันเนี่ยนะฮะ แล้วก็เราค้นพบนิดๆว่ามี มีเอ่อเบาหวานเขาเรียก pre diabetes คือเบาหวานอ่อนๆซึ่งยังไม่ถึงขนาดเป็นเบาหวานเอ่อเอ่อเต็มตัว เขาเรียกเขาเรียก pre diabetes นะฮะอย่างอย่างผู้หญิงเราเอ่อ ทุกคนที่อายุมากขึ้นเนี่ย ถ้าถ้าหากน้ำหนักเกินเนี่ย ทางเยอรมันเขาค้นพบว่าเขาเรียกเป็นเป็น pre diabetes ก็ต้องต้องระวังเรื่องเรื่องเอ่อน้ำตาลกันหน่อยนะคะ คืออย่าอย่าทานน้ำตาลกันมากแล้วออกกำลังกายให้มากขึ้นนะนี่นี่คือส่วนที่ทาง ทางเยอรมันเขาค้นพบ
ความสำเร็จไม่ใช่จะได้มาชั่วข้ามคืน ร่างกายที่ดีก็เช่นกัน ออกกำลังกายใครๆก็ทำได้ค่ะ ดิฉันเลือกไวทาลีนดูแลตัวเองทุกวัน
ไวทาลีน
ค่ะสำหรับกรณีศึกษาของเราในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะบุคคลท่านนี้ค่ะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองบริเวณความทรงจำและการสื่อสารเกิดอุดตันนะคะก็ทำให้ท่านเนี่ยต้องสูญเสียความทรงจำไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือสื่อสารไม่ได้แน่นอนว่าต้องทำงานไม่ได้แน่ๆนอกจากนั้นอาการก็แย่ลงแย่ลงมีความผิดปกติของกล้ามเนื้ออ่อนแรงจนแทบจะเดินไม่ได้เลยแหละค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการแพทย์ชีวโมเลกุลเซลล์ซ่อมเซลล์ที่ไม่ใช่สเต็มเซลล์นั้นจะทำให้คนไข้ท่านนี้มีอาการดีขึ้นได้อย่างไรค่ะ ช่วงสุขภาพดีฉลาดคิดสนับสนุนโดยไวทาลีนผลิตภัณฑ์องค์รวมเสริมสร้างซ่อมแซมอวัยวะให้แข็งแรงทั้งตัว
คุณถาวรเนี่ยดีขึ้นตามลำดับจนล่าสุดเนี่ยนะคะมาครั้งที่สองจะพูดในรายละเอียดเนี่ยมีอีกเยอะนะคะ
ค่ะ
ที่อยู่ที่บ้านในขณะนี้ก็เรียกว่าช่วยตัวเองขึ้นได้เลยรอบสองเนี่ย
เอ่อทีนี้รอบสองเนี่ยค่ะอาจารย์
ใช้วิธีรับทานอย่างเดียวนะคะ
จริงๆรอบรอบสองเนี่ยอาการที่เขามาพบ มามาที่นี่มาที่ศูนย์ชีวโมเลกุลคือเป็นเป็นอาการที่เกิดขึ้นใหม่
อือฮะ
คือเอ่อเขาทานอาหารอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะสำลัก
อือฮึ
ซึ่งตอนแรกก็สำลักก็เข้าใจว่าเขาเป็นภูมิแพ้เพราะว่าเดิมเขาก็มีอาการเป็นภูมิแพ้มีเสมหะในคออยู่ตลอดเวลา นะคะ แล้วก็พอหลังจากนั้น พอพอมานอนพอมานอนพักเนี่ยเขาก็จะสำลักแล้วไอไอจนหน้า หน้าปากนี่เขียวเลยก็สุดท้ายก็พอพอไปส่งโรงพยาบาลก็คุณหมอบอกว่าเป็นปอดอักเสบอย่างเฉียบพลันก็ปอดข้างซ้ายนี่เท่ากับอักเสบหมดเลยเพราะเนื่องจากอาหารที่ทานเข้าไปเนี่ย
เดี๋ยวอือฮึ
ลงไปในปอดหมดไม่ได้ไม่ได้ลงไปในหลอดอาหาร
มันลงไปในกระเพาะด้วย โชคอืมอือฮึ
นะคะ
อืมสำลักอือฮึ
พอ หลังจากนั้นหลังจากรักษาออกจากโรงพยาบาลน้ำหนักเหลือสี่สิบเก้ากิโล
อือฮึ
จากเดิมเขาน้ำหนักหกสิบห้า เหลือสี่สิบเก้าแล้วก็ การทรงตัวการเดินอะไรนี่สูญเสียหมดเลยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะคะ แล้วก็สิ่งที่ตามมาที่เห็นชัดก็คือขาสองข้างจะเกร็งแล้วก็กระตุกบางครั้งเนี่ย เรียกว่าเรานอนเนี่ยจะเราจะตกใจเลยคือเตียงเนี่ยจะถูกทุบอย่างแรงเลยเหมือนถูกทุบอย่างแรง
อือฮึเก่ง
แรงกระตุกของของขานะคะ
อือฮึ
ก็ เอ่อ อาการเขาคือดิฉันก็มองดูแล้วอาการเขาดูแล้วคงหมดหนทางเพราะว่าถามคุณหมอว่า สุดท้ายออกจากโรงพยาบาลเนี่ยก็คือต้องใส่สายฟีด ให้อาหารทางจมูก นะคะแล้วก็ทานได้แต่อาหารนม นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นคุณก็ถามคุณหมอว่าเมื่อไหร่จะถอดออกได้คุณหมอว่าคงคงต้องใส่ตลอดเพราะหลังจากให้ดื่มน้ำเนี่ยปรากฏว่าเขาก็สำลักน้ำ
อือฮึ
นะคะก็จำเป็นต้องใส่ตลอดก็ใส่มาหนึ่งปีเต็มๆจากเดือนมิถุนาปีห้าหกก็จนกระทั่งถึงกรกฎาปีห้าเจ็ด ก็เลยนึกว่ายังไงต้องมาหาอาจารย์แล้วล่ะค่ะ ก็ก็วันที่มาพบอาจารย์ก็ยังบอกอาจารย์ว่าขอให้เอาสายออกอย่างก็คือจะพอใจมากขอแค่สายอย่างเดียวก็ หลังจากอาจารย์แล้วก็คณะแพทย์นะคะ ก็ปรากฏว่าทุกอย่างอวัยวะทุกอย่างเนี่ยแพทย์ก็ลงความเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยต้อง drop แล้วก็ต้องเข้าคอร์สรักษาฟื้นฟูใหม่
ค่ะ
นะคะก็คอร์สที่หนึ่งก็เริ่มรักษาเมื่อเดือนสิงหาจนกระทั่งมาถึงเดือนตุลาสิ่งที่เห็นในช่วงแรกๆก็คืออาการที่เขานอนแล้วเท้าเนี่ยจะกระทืบเรียกว่ายกตีตีตีเตียงเนี่ยนะคะ
เนี่ย ค่ะ
อันนั้นหยุดเลยซึ่งปัจจุบันซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยต้องทานเดปากินและก็แบคโคเฟนตลอดนะคะพอพอเป็นอย่างนี้ดิฉันก็ได้หยุดยาตัวนี้มาจนถึงบัดนี้เดปากิน
เบาขึ้น ค่ะ
ก็คืออาการที่จะต้องกระทืบเท้า
หยุดได้หยุดอือฮึ
สั่นสั่นอ่าหยุดแล้วก็ไม่เกร็ง
ค่ะ
อาการเกร็งจะมีเหลืออยู่เล็กน้อยก็คือตอนยืนแล้วก็ตอนที่เราจะพับขาเขาซึ่งตอนนี้ยังมีอยู่
อือฮึ
นะคะแล้วก็อาการที่สองเรื่องที่สองก็คือเอ่อดิฉันเห็นอาการหลังจากมาตรวจรักษาครบคอร์สแล้วก็กล้าตัดสินลองตัดสินใจว่าลองดึงสายฟีดออกเพราะในเมื่อเอ่อปอดก็แข็งแรงดีแล้วดิฉันก็เลยคุยกับกับคุณถาวรว่ายังไงเราดึงออกดูถ้าไม่ดีเราก็ไปหาไปโรงพยาบาลให้ให้ใส่ใหม่
ค่ะ
นะคะก็ปรากฏว่าลองดึงออกแล้วก็ทดลองทาน
ของอ่อนอือฮึ
อาหารอ่อนๆก่อนแล้วก็ทานผลไม้ก็อ่อนๆพวกสตรอเบอรี่พวกมะละกอพวกเนื้ออ่อนๆปรากฏว่าเขากลืนได้ทานได้อันนี้ดิฉันดีใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
ดีใจมากก็เราก็ค่อยๆแล้วก็น้ำก็ค่อยๆแรกๆก็ drop ให้เขาหลังๆก็คือให้เขาใช้หลอดดูดหลอด
อือฮึ
หลอดดูดก็ปรากฏอาการเขาก็ดีขึ้นดีขึ้นน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนตอนนี้เนี่ยก็คือทานข้าวข้าวกล้องงอกทานทุกๆอย่างได้หมด
อ่าฮะ
ค่ะเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาทานได้หมดผักก็ทานได้
อือฮึ เห็นว่าก็เข้าห้องน้ำทุกทุกวันตามปกติแต่ก่อนนี้แต่ก่อนนี้ยัง
อ๋อตอนนี้ อ่าค่ะ ใช่ค่ะการขับถ่ายตอนนี้คือดี
ยังท้องท้องผูก ท้องผูกอือฮึอือฮึ
ทุกวัน ทุกวันโดยไม่ต้องไม่ต้องพึ่งยาระบายอีกแล้วค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็คือการรักษารอบนี้
ค่ะฮะ
นะคะก็สิ่งที่ได้รับก็คือดึงสายออกได้แล้วก็ขับถ่ายได้ได้ดี
อือฮึ ความจำ
นะคะ ขาไม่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 เกร็ง
ไม่ไม่ไม่เกร็ง
ไม่เกร็งนะคะ
แล้วความจำก็
ความจำความจำนั้นยังดีเหมือนเดิมค่ะ
ดีขึ้นมากอือฮึ อือฮึ
แล้วก็ลิ้นจากที่ช่วงที่เขาออกมาจากโรงพยาบาลใหม่ๆนั่นคือเริ่มเริ่มแข็งพูดฟังไม่รู้เรื่องก็ฟังรู้เรื่องดีขึ้น
ลิ้นแข็ง จากฟังจากลิ้นแข็งอือฮึ
ดีขึ้นนิดนึง ดีขึ้นหน่อยนึงค่ะ
นะคะ
ในแง่ของของผู้ป่วยเนี่ยก็ก็ถือว่าอันนี้เป็นหนทางที่ที่ดีที่สุดแล้วนะคะในอันที่จะ
อือฮึ
แล้วก็คงจะต้องรักษาต่อเนื่องคือจะไม่ให้ drop เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเอ่อจะทำให้เดี๋ยวหายจากตรงนี้แล้วมาเป็นตรงตรงโน้นตรงนี้อีก
ค่ะค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็คิดว่าคงจะต้อง ดูแลต่อเนื่องแล้วล่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ ก็เหมือนกับปุ๋ยเหมือนกับต้นไม้นะคะ ที่ยังไงเสียจะต้นแก่แค่ไหนก็ยังต้องต้องการอาหารโดยเฉพาะยิ่งถ้าได้สารอาหารที่ถูกต้องที่ร่างกายต้องการนะคะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้การ เสื่อมสภาพของเซลล์ที่เป็นส่วนประกอบของอวัยวะนั้นๆน่ะมันยังผลให้มันยังยังมีสภาพที่ดี
ค่ะ
ไม่ไม่เสื่อมถอยลงไปจนทำให้เกิดอาการที่ที่อวัยวะนั้นทำงานไม่ได้
ค่ะ
นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณสามีภรรยาคุณนี้คุณถาวรและคุณกุลพรนะคะที่มี Sporting Spirit มีน้ำใจเป็นนักกีฬาและมีใจกว้างนะคะที่มาให้ความรู้นะคะเอาเรื่องของส่วนตัวที่ได้สัมผัสได้มารับบริการตรงนี้แล้วดีขึ้นแล้วมายืนยันให้ท่าน สาธารณชนได้ได้เห็นนะคะต้องขอขอบพระคุณอีกทีนะคะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ งานนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะเราก็มอบให้ ท่านผู้อำนวยการของเรานะนายแพทย์ประสิทธิ์พัฒนาพานิชมาเล่าว่า คณะแพทย์ของเราได้รวมกันช่วย คุณถาวรด้วยวิธีการ การแพทย์ผสมผสานหรือการแพทย์เรียกว่าชีวโมเลกุลเนี่ยนะคะ ได้อย่างไร
ความสำเร็จไม่ใช่จะได้มาชั่วข้ามคืน ร่างกายที่ดีก็เช่นกัน ไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเองนะคะ
ไวทาลีนทุกวัน
คนเราบางคนค่ะคุณผู้ชมคะเวลาที่เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายบางอย่างนะก็จะหันกลับมาดูแลตัวเองนะคะอย่างดีใส่ใจสุขภาพแต่พอรักษาโรคต่างๆเหล่านั้นหายไปแล้วค่ะก็เกิดอาการนิ่งนอนใจแล้วก็ไม่ใส่ใจในการดูแลสุขภาพอีกต่อไปค่ะอย่างนี้ไม่ควรเลยนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าเราก็แก่ลงทุกวันทุกวันนะคะเซลล์ต่างๆอวัยวะต่างๆในร่างกายก็จะเสื่อมลงทุกวันทุกวันด้วยค่ะแล้วโรคร้ายต่างๆเหล่านั้นก็สามารถที่จะย้อนกลับมาทำร้ายเราได้อีกค่ะซึ่งวิธีการอย่างนี้นะคะจะมีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ ช่วงสุขภาพดีมีสุขสนับสนุนโดย ศูนย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชียแปซิฟิก
รายการของผู้ป่วยท่านนี้นะคะ คณะแพทย์ของเรานะคะ ก็ร่วมกันปรึกษา กับทางการแพทย์ชีวโมเลกุลว่า ควรจะผสมผสานนะคะสารสกัดของชีวโมเลกุลเนี่ย ให้เหมาะสมกับการที่จะฟื้นฟูอวัยวะของคุณถาวรอย่างไรนะคะฟังจากท่านผู้อำนวยการของเรานะคะนายแพทย์ประสิทธิ์พัฒนาพานิชว่าเรา เริ่มฟื้นฟูอวัยวะด้วย สารสกัดเซลล์ซ่อมเซลล์เนี่ย เซลล์เซลล์สารสกัดนะคะ ชีวะ ไหนครูมาถึงเนี่ยตึ๊ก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 อยู่เลย ใช้วิธีวิธีการอันนี้นะคะ ฟื้นฟูอวัยวะคุณถาวร จนสำเร็จมาถึงขนาดนี้ได้อย่างไรนะคะคุณหมอเชิญเลยค่ะ
ครับขอบคุณฮะ คือเคสคุณถาวรนี่เป็นเคสที่คือดั้งเดิมนี่ก็เป็นแผลที่เท้า นะเป็นแผลเรื้อรังแล้วก็รักษาก็ไม่หาย แล้วก็ไอ้แผลเรื้อรังนี่ก็มีได้หลายอย่างนะฮะ ที่เราคิดถึงมากคือเรื่องแผลที่เป็นเบาหวาน ใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยถ้าเป็นแผลแล้วเนี่ยถ้าถ้าถ้ารักษาไม่ดีหรือ control เบาหวานไม่ดีเนี่ยมันก็จะไม่หายอ่ะก็จะเป็นเรื้อรัง ลุกลามใหญ่โตนะครับ แต่คุณถาวรนี่ก็ไม่ใช่นะปรากฏว่าแกไม่ได้เป็นเบาหวาน ก็ปัญหาเนี่ยว่าไอ้แผลที่เป็นเรื้อรังนี่เกิดจากอะไร อันนี้คิดถึงได้อันนึงคือแผลที่เกิดจากหลอดเลือดดำเนี่ยอักเสบที่เรียกว่า thrombophlebitis เนี่ยนะฮะ ซึ่งเราพบได้พวกนี้มันจะมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดดำขอดหรือว่าเส้นเลือดขอดเนี่ยมาก่อน แล้วกลายเป็นแผล แผลที่เรื้อรังที่เกิดจากพวก thrombophlebitis หรือแผลจากเส้นเลือดดำเนี่ย เป็นแผลที่รักษาค่อนข้างยากนะฮะ แล้วก็มาถามว่าไอ้ไอ้ thrombophlebitis หรือว่าหลอดหลอดเลือดดำอักเสบเนี่ยมันเกิดจากอะไร นะครับก็ผมได้เรียนแล้วว่ามันก็มักจะเกิดจากเส้นเลือดดำขอดหรือว่าเส้นเลือดดำมันโป่งพองเนี่ย เป็นส่วนใหญ่นำมาก่อนแล้วก็เกิดเป็นแผลขึ้นมานะครับ แต่ที่คนที่เป็นเป็นหลอดเลือดดำอักเสบเนี่ยมักจะมี มักจะมีเรื่องของของไอ้ blood clot หรือว่าเป็นเป็นก้อนเลือดแข็ง ในหลอดเลือดอยู่ด้วยเสมอ เราจึงเรียกชื่อว่า thrombo thrombo หรือ thrombus ก็คือหลอดเลือดที่มันแข็งแล้วมันติดอยู่ในหลอดเลือดและมีการอักเสบตามหลังมา ที่เรียกว่า thrombophlebitis คนที่เป็นโรคนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะให้ไอ้หลอดเลือดไอ้ไอ้ก้อน clot หรือก้อนเลือดที่มันแข็งอยู่ที่หลอดผนังหลอดเลือดเนี่ยมันหลุดกระจายไปได้นะครับ แล้วกระจายไปที่พบมากคือกระจายไปที่หัวใจ หรือกระจายไปที่ หลอดเลือดสมองนะครับ คุณถาวรเนี่ยนะฮะก็ก็ จะจับจากการที่แกเป็นแผลเนี่ยแกก็เริ่มมีอาการพูดไม่ชัดกลืนอาหารลำบาก นะฮะ แล้วก็มีอาการมือขาไม่มีแรงมือสั่นบ้างเกร็งบ้าง ก็ไปหาแพทย์ คืออาการที่แกเป็นเนี่ยก็คล้ายๆกับพาร์กินสัน หมอก็พบว่าก็ทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก็พบมันไม่ใช่พาร์กินสันแล้วมันกลายเป็น หลอดเลือดสมองเนี่ยตีบ นะจากการที่มีมีไอ้ก้อน clot หรือว่าอะไรก็แต่ไปอุดตันหลอดเลือดเนี่ยซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของไอ้หลอดเลือดที่ไอ้ไอ้ไอ้ก้อน clot หรือก้อน blood ที่มันหลุดกระจายมาจากไอ้ ที่แกเป็นแผลเนี่ยนะครับไปอุดที่บริเวณหลอดเลือดสมองแล้วก็มีอาการของหลอดเลือดสมองตีบ ทีนี้การที่มีหลอดเลือดสมองตีบนี่ก็แน่นอนครับก็ทำให้ให้บริเวณสมองที่ ที่ได้รับเลือดจากหลอดเลือดบริเวณนั้นเนี่ยมันก็ต้องขาดเลือดมาเลี้ยงก็เกิดมีการตายเกิดขึ้น นะครับคุณคุณคุณถาวรก็พูดไม่ชัด กลืนก็ลำบากนะครับ ไอ้ศูนย์การควบคุมต่างๆการกลืนการพูดเหล่านี้มันก็ทำงานได้ไม่ดี การเคลื่อนไหวนะฮะคือพูดถึงเรื่องของ motor neuron เนี่ยพวกไอ้ไอ้เซลล์ประสาทเซลล์สมองที่ควบคุมเรื่องของการเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็ก็ทำงานได้ไม่ดี นะครับแกก็มีปัญหาเรื่องเรื่องสิ่งเหล่านี้ตามมา ก็รักษาอย่างไรก็เราคงทราบแล้วว่าเรื่องของการที่ที่ หลอดเลือดสมองตีบเนี่ยการรักษาคือการให้ยาละลายลิ่มเลือดนะฮะเป็นเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ให้กายภาพบำบัดบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ก็ก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งแหละครับ ทีนี้คุณถาวรก็มาที่เราเนี่ย สำหรับศูนย์การแพทย์ของเราเนี่ยนะฮะที่เราใช้เซลล์โมเลกุลที่สกัดออกมาเนี่ย มารักษาเนี่ยนะครับเราสกัดออกมาจากจากเซลล์ของสัตว์เนี่ยเรามารักษาเนี่ย เราก็รักษาไปตรงจุดเลยนะครับ คือพยายามรักษาหลอดเลือดที่มีปัญหานะครับแล้วก็ไปกระตุ้นสมอง ที่ขาดเลือดมาเลี้ยงคือสมองที่เวลามันตายมันไม่ได้ตายหมดมันมีส่วนที่ดีเหลืออยู่บ้างนะครับ เราก็ไปกระตุ้นส่วนที่มันดีเนี่ยให้มันทำงานมากขึ้นนะครับทีนี้การรักษาทางไม่ว่าจะแกรักษาทางการทางแพทย์ทาง ชนิดไหนก็ตามเนี่ยมันต้องการรักษาแบบต่อเนื่อง <coughs> ต้องมีการ follow up มีการติดตามนะฮะตลอดเวลาทีนี้คุณฐานอผมถามว่าผมทราบว่าแกขาดการติดต่อไปพักหนึ่งไม่ได้รักษานะครับต้องเรียนว่าไอ้ไอ้สมองส่วนที่
พักหนึ่ง
control ไอ้กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีการกระตุ้นการการ control มันตลอดเวลา แต่นี้เมื่อแกแกขาดการติดต่อไปอย่างนี้เนี่ยแน่นอนครับมันก็ยังมีโอกาสที่จะเสื่อมลงไปได้อีกนะฮะมันแกแกก็มีเรื่องของการสำลัก กินอาหารแล้วก็สำลักคือเวลาเรากินอาหารเนี่ยไอ้หลอดลมมันจะปิดนะมันมีกล้ามมีมีเขาเรียกอันนี้กรอตีมันจะปิดหลอดลมให้เรากลืนลงไปในหลอดอาหาร แต่ไอ้กล้ามเนื้อตรงนั้นเนี่ยมัน control โดยสมองใช่ไหมครับตอนนี้ถ้าสมองแกไม่ดีเนี่ยไอ้ส่วน control มันก็ได้แย่ลงเพราะนั้นเวลาปิดมันก็ปิดไม่สนิท เมื่อปิดไม่สนิทมันก็อาหารก็ลงไปใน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 หลอดลมแกก็เกิดเป็น pneumonitis หรือเป็นปอดอักเสบอย่างเฉียบพลันขึ้นมาทันทีเลยซึ่งเราพบได้บ่อยมากในคนไข้ที่สูงอายุหรือพวกไข้ที่มีเรื่องของโรคสมองเนี่ยนะฮะ มักจะเสียชีวิตในโรคนี้ทั้งนั้นแหละฮะเรื่องของ esophageal esophagitis หรือก็เป็นพวกไอ้ aspirated pneumonitis เนี่ยเราจะพบได้เป็นประจำในพวกที่มีอาการทางสมองนะครับ นี่ก็เช่นเดียวกันนะฮะก็ต้องเข้าโรงพยาบาล admit อยู่หลายวันทีเดียวนะฮะแล้วก็มาก็กลับมาที่เราอีก แต่นี้คือเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยแกเวลาแกอยู่ไหนแกแกเป็นเรื่องของปอดเนี่ยแน่นอนการหายใจ <coughs> ปอดทำงานได้ไม่ดีออกซิเจนได้ไปเลี้ยงสมองก็คงแย่ด้วยนะครับแกก็อาการแกก็ worse ลง <coughs> แย่ลงนะครับแกก็มาที่นี่พูดไม่ได้เดินไม่ได้อีกอาการทรุดหนัก ก็มาขั้นที่สองเนี่ยก็มาช่วยเหลือแกโดยการให้ให้ให้เรื่องของ โมเลกุลของเซลล์ที่สกัดออกมา เราก็พูดว่าชีวโมเลกุลนี่แหละครับมาสกัดมาแล้วก็มารักษากระตุ้นเรื่องของปอดให้ทำงานมากขึ้นเรื่องของสมองทำงานมากขึ้นนะฮะเรื่องของระบบหลอดเลือดต่างๆ ก็เป็นการในการฟอร์มทีมในการรักษากันแกก็ดีขึ้นตามลำดับ นะครับก็ก็นี่ก็เป็นอันหนึ่งเพราะนั้นก็ต้องเรียนว่าการรักษาทางไหนก็ตามจะมันจะเป็นทางการแพทย์ของเราหรือจากการแพทย์ทาง conventional medicine ต่างๆเมื่อรักษาแล้วก็ต้องมีการติดตามผล ต้องมีการ follow up ตลอดเวลาแต่ที่ในเคสทางสมองเนี่ยนะครับ ครับ
ค่ะตอนที่แกติดเชื้อแกก็ไปหาแพทย์แผนปัจจุบัน แล้วพอจะฟื้นฟูอวัยวะก็มาที่เรา อันนี้นะคะก็ถึงจะมีคำศัพท์อันหนึ่งนะคะที่ใช้คำว่า complementary คือผสมผสาน นะ alternative and
Conventional
complementary
อ่า
คือผสมผสานกันนะฮะมันก็เป็นประโยชน์กันทั้งทั้งสองทั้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 งสองทางนะคะจะบอกอันนี้พิเศษมากอันนู้นพิเศษน้อย คือแต่ละอันมันก็มีจุดแข็งของแต่ละอันนะคะการที่ติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยการแพทย์ชีวโมเลกุลก็คงจะสู้ วิธีการของแพทย์แผนปัจจุบันไม่ได้ เราไม่รังเกียจชื่อของมันว่าจะเป็นจะเป็นอะไร เป็นการแพทย์วิธีไหน แต่ดิฉันเชื่อว่าแพทย์ทุกคนน่ะนะคะถ้าเราไม่มีทิฏฐินะคะการที่ทำให้คนไข้หาย จุดประสงค์ของแพทย์คือ หมอก็รักษา โรคให้หาย เราไม่รังเกียจ อะไรจะทำให้คนไข้ของเรามารักษาที่เราแล้วไปไปรักษาแพทย์ปัจจุบันแล้วก็ดีขึ้น เราก็ยินดี ไม่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายหรืออะไรทั้งสิ้น ใช่ไหมคะ ไม่มีการรังเกียจ จุดประสงค์ของหมอก็คือต้องการคนไข้หาย
คือการเป็นการการ ครับการเป็นแพทย์เนี่ยคือเราต้องใจกว้างที่จะต้องยอมรับนะฮะไม่ว่าแพทย์ทางสาขาไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นการรักษาทาง acupuncture หรือทางด้านสมุนไพรหรือทางด้านไหนก็แล้วแต่ถ้าทำให้อาการค่าอาการดีขึ้นแล้วเนี่ยเราก็น่าจะสนับสนุนหรือหรือเห็นดีด้วยกับเขาเนี่ยที่เขาจะไปรักษาไม่ใช่ไป
เข้า
against เขาว่าคุณไม่คุณไม่คุณไม่รักษานะมันไม่ได้ผลอะไรนี่ก็เราก็ไม่ก็ต้องเราดูว่ามันได้ผลแค่ไหนแต่เราต้องใจกว้างพอสมควรนะฮะ
ค่ะ
ขอเชิญร่วมสัมมนาสุขภาพสัญจร จัดโดยศูนย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชีย ศูนย์ให้ความรู้การแพทย์ทางเลือกในรูปแบบเซลล์ซ่อมเซลล์ เรื่อง ความหวังของผู้ป่วยที่สิ้นหวังด้วยการแพทย์ ชีวโมเลกุล เซลล์ซ่อมเซลล์ จัดสัญจรตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ วันเสาร์ที่ เจ็ด มีนาคม จังหวัดเชียงใหม่ วันเสาร์ที่ สิบสี่ มีนาคม จังหวัดกาญจนบุรี วันอาทิตย์ที่ สิบห้า มีนาคม จังหวัดราชบุรี วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel พิมพ์คำว่าชีวโมเลกุล ผู้ที่สนใจสามารถชมสาระความรู้กับการแพทย์ชีวโมเลกุล ช่วงเปิดโลกชีวโมเลกุล ในรายการคุยข่าว สิบ โมง ทุกวันอังคารทางช่อง ห้า เวลาประมาณ สิบ นาฬิกา สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจในการแพทย์ทางเลือกแบบชีวโมเลกุล เซลล์ซ่อมเซลล์ที่ไม่ใช่สเต็มเซลล์ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ สิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีได้นั้นนะคะ ที่สำคัญคือเราจะต้องก้าวให้ทันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการก้าวทันโรคกับชีวโมเลกุล ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ศูนย์การแพทย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชียแปซิฟิก พบกันใหม่คราวหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ